เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาเหรอยาย
ไอ้เลย
อีกสองร้อยเมตรเลี้ยวขวาเข้าสู่ทางหลวงชนบทสามพันห้าสิบ
ให้ไปไหนเนี่ยวันเนี้ยเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเนี่ย
หน้านักเชียว <laughs> ให้ขวาขวาอยู่นั่นแหละ อยากซ้ายเนี่ย ซ้ายได้ไหมฮะสิริ
เลี้ยวขวาเข้าสู่ทางหลวงชนบทสามพันห้าสิบ
ทางหลวงชนบท
เรื่องของมึง จะเลี้ยวซ้ายก็เลี้ยวไป
ดูรถด้วยสิริ
ซ้าย
มีไหม
ซ้ายไม่ ไม่มี
มีป่ะกูไม่ดูดูนะ
มันมันว่า
เป่งปังขึ้นมา
ขับต่อไปบนทางหลวงชนบทสามพันห้าสิบอีกหนึ่งกิโลเมตร
ถ้าในกรุงเทพมันบอกทางหลวงชนบทป่ะ คันจมูกอยู่แล้ว
ทำไมชอบคันตัดขนจมูกออกบ้างเนี่ย
บ้าดิขนจมูกมีที่ไหนล่ะ ไม่ใช่ควาย
เหรอ <laughs> วายมีขนจมูกเหรอ
มีป่ะ ยายอ่ะอืมเวลาหลานแว็กขนหลานก็ให้แว็กรูจมูกด้วยแม่งโคตรโหดเลยนะ มันก็เอาแว็กอะใส่ใน cotton bud แล้วก็ยัดเข้าไปในรูจมูกอะแล้วมันก็แน่นใช่ไหมเวลาดึงมาโหแม่ง
แล้วก็ เจ็บน้ำตาไหลเลย
บางทีไม่หลุดด้วยเครียดที่หายแบบปึ๊กน้ำตาไหลเลย
ทำไมของเขาไม่มีอ่ะ
ไม่มีขนจมูกเหรอ
ไม่มีเลย
คนเหี้ยอะไรไม่มีขนจมูก
รักแร้ก็ยังไม่มี
เฮ้ยจริงเหรอ
ค่ะ
น่าก็เรียกว่าคนจังไรรู้ป่ะ <laughs> ตอนแรกโบก็คิดว่าดีนะ คนโบราณโบราณเขาบอกถ้าไม่มีขนนะเขาเรียกว่าคนจังไร
อีกสี่ร้อยเมตรเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลขสามสองสาม
ไอ้เหี้ย แล้ว คนมีขนไม่จังไร แล้วก็เสือกไปแวะขนออกก็จังไรอยู่ดี แถมเสียเงินอีก
เหมือนกันเป็นคนจังไร
ไม่มีแผลมๆยายนี่พูดเรื่องอะไรกันวะเลี้ยวอะไรเนี่ย
เลี้ยวซ้าย
ไหนบอกให้ไปกลับรถ
ไม่ไม่ละ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลขสามสองสาม
อ๋อตัวเองไม่มีขนเหรอ
ไม่มี แต่ทางอื่นอะเยอะ รักแร้ไม่มี
ไอ้เหี้ยแต่ทางอื่นปุ๊บเสือกไม่มี มีน้อย มีน้อย
ขับต่อไปบนถนนหมายเลขสามสองสามอีกแปดกิโลเมตร
เหมือน เหมือนไก่โดนต้มอะ ไก่โดนต้มขนหลุดหมด
ไอ้ไก่โดนต้มยังไม่น่าเกลียดนะ
สิ้นเลย
นึกนึกภาพแล้วโคตรน่าเกลียดเลย
เฮ้ยเมื่อก่อนพี่ยาก็ชอบแซวเนาะเนาะมันไม่ค่อยมีขนเนาะเสือกรู้ดีอีก มีเหมือนกันแต่น้อยนิดกระจิตลิด
เนี่ย ไม่มีตั้ง
กี่นาที
ห้าปีแล้วยังไม่เคยถอนรักแร้
เอ้าแสดงว่าเมื่อก่อนมี
ใช่เมื่อก่อนมี
เมื่อก่อนมีอ๋อแก่แล้วมันหลุดหมด
ทำไมที่อื่นไม่หลุด
มันไม่หลุดแต่มันจะเปลี่ยนสีป่ะที่อื่นอ่ะ
ผมก็อย่าผมก็ไม่งอก
เออดีแล้วเออยกให้เองเถอะไม่งอกเลยเหรอ
ยังไม่งอกเลยออยอะงอกเยอะไปถอนต้องจ้าง
แสดงว่าแอนแอนไม่ค่อยได้ทำสีผมไงใช่ไหม
นานๆทำทีใช่
เออ ช่วงวัยรุ่นไม่ได้ทำสีผมไงไม่มีตังค์ใช่ปะ
คนช่วยอย่างเงี้ยแหละ
ไม่ที่ไม่ทำสีผมบอกก่อนไม่มีตังค์ใช่ไหมก็เลยสภาพเส้นผมดี
ใช่เลย มีแต่ไม่ใช้
เหรอเก็บไว้ในโอ่ง
เก็บไว้หลุมต้นที่เจ็ดของกล้วยต้นกล้วย
จริงป่ะ บอกก่อนบอกก่อนมาเนี่ยมีเงินมาเท่าไหร่เป๋าเป๋า
สองพัน
สองพันเหลือเท่าไหร่ละ
เหลืออยู่สามร้อย
นอกนั้นฟู แอ๊บแบ๊วมึงทำใจได้เลย
ไม่ เดี๋ยวไปกดไว้
อุ้ย
อืม
อีกสิบห้านาทีเราจะได้เจอวิวแบบร้อยแปดสิบองศาเลย
มันเลยไปแล้วไหม
เฮ้ย
อ๋อ ยังไม่ถึง
นี่ไม่ต้องวกรถกลับแล้วใช่ปะ
ปุ๊บกลับ
วกกลับยังไง
ไม่รู้มันให้เลี้ยวเลี้ยวซ้าย
มันไม่ได้เลี้ยว อันนี้คือทางโค้งของถนนเดี๋ยวตบเลย ดูแผนที่ไม่เป็น
อืม
วันนี้ไปไหนบ้าง
เดี๋ยวโดนหลังแหวน เดี๋ยวหลังแหวน
เฮ้ย
เดี๋ยวโดนหลังแหวน
เฮ้ย วันนี้เขาใส่สีเขียวขอยืมก่อน
เฮ้ยตอนนี้อุ๊ยน่าเกลียดว่าชูนิ้วกลางขึ้นมา โอ้โหเขามี
เขาไม่ให้ใส่แหวนให้กันเดี๋ยวเลิกคบ
ก็นั่นแหละเขาให้ใส่นิ้วชี้อย่างนี้ หรือไม่ก็
อ้าวสรุปใส่นิ้วไหนเนี่ย
ใส่แล้วแต่เหอะ
ตัวเองบอกให้เขาใส่นิ้วกลาง
แล้วแล้วแต่เธอเอาที่สบายใจ
พอนิ้วนางจะเก็บไว้ให้คนที่ใช่ ตอนประมาณอายุหกสิบ ตอนนี้ยังมาไม่ถึง
เอามาถือช่วยถือไม้เท้าเหรอ
มนุษย์แปลงร่างสีเขียว
สีฟ้า ทูทูไทยไทยทูทูไทยไทยที่ใครออก
ไร ไรไรราคา twenty thou
หมดราคาเลยกำลังจะเมคอยู่
ซาว
เอาเริ่มต้นที่ซาวนะคะ ใครที่ประมูลนะ
ประมูล
ใครให้ราคาสูงสุดเอาไปเลยค่ะ มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ โอ้โหสี่สิบขึ้นแล้วนะคะสี่สิบบาทมาแล้วค่ะคนต่อไปโอ้เจ็ดสิบมาแล้วนะคะเจ็ดสิบมีไหมคะเจ็ดสิบที่หนึ่งเจ็ดสิบที่สองโอ้
เท่าไหร่ อ่ะให้เจ็ดสิบค่ะเจ็ดสิบ เจ็ดสิบที่สาม
แปดสิบมาแล้วนะคะแปดสิบมามาแล้วค่ะ
แปดสิบมาเหรอ
เอาใครให้มากกว่าแปดสิบไหมคะแปดสิบหนึ่งอ๋อมีแปดสิบเอ็ดบาทห้าสิบตังค์โอ้โห
บ้าแล้ว บ้าแล้วเฮ้ยตรงเนี้ยยังไม่ได้มาเลย
เออ คนเยอะนะ
วันนี้วันอาทิตย์ไอ้เฮียคันรูจมูกแล้วค่ะตำบัดก็ไม่ได้เอามาเฮ้ยมือ
เนาะ เมื่อวานที่เขาให้ไง
มือจับเงินเว้ย มือจับเงินป่ะ
แล้วยังไง
เอาสเปรย์มาฉีดเงินมีโควิดไง ฉีดดีๆนะไม่ได้พุ่งใส่หน้า แอนนี่แม่งเปลือประหยัดแอลกอฮอล์จริงๆเฮ้ยมือนี้ด้วยนะรถจะชนแล้วอ่ะ
ก็เธอทำไมไม่จับให้มันดีๆล่ะอ่ะ
อ่ะพอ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  เพราะเราอ่ะ ถ้าจะเป็นโควิดก็คือชอบเจาะรูจมูกนี่แหละรูอื่นไม่คันคันแต่รูจมูกอะไร อันนั้นมันมาดามฟิน
ดมว่ามันคืออะไร
ฟินทั้งคู่
นึกว่าโลชั่นฟิน
เวลาลงไปหาใครก็จะทาจะได้ฟิน เข้าใจไหม
เขาจะเอาอะไรวะลืมเลย
cotton bud
เออ ใช่ เมื่อวานให้ให้ไปแล้วแล้ว
อุ๊ย ให้มาสามอันอยู่ในบ้าน
แล้วหมดเนี่ย
ไม่หมด
อยู่ที่ไหน
อยู่ในห้อง
อ่าวมันก็หมดแล้ว
มีมาแค่นั้น
ดูในกระเป๋าเครื่องสำอาง
ใช้เครื่องสำอางด้วยเหรอ
ฮะยายใช้ ยายใช้ดินสอพองเมื่อเช้าเนี่ย
แล้วเขียนคิ้วยังน่ะ
ฮะ
เขียนยัง
FC ดูซิว่าสวยหรือยัง
โอ้โหยังกล้าถามพี่ปูโชคดีนะไม่ต้องเขียนคิ้วไม่มีคิ้ว มีต้องแว็กคิ้วอ่ะอุ้ยขอใจยาย คันหูไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีเฮ้ยระวังโดนเข้าไปดีรูจมูกไม่ต้องตรวจโควิด
ก็ไม่หายเอาร้องที่ร้องเร็ว
คันหูอ่ะร้องผิด
คันหูเลย
คันหูไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หาย คันจริงมันคันอยู่ข้างใน
ช่วยเกาไหม
เคยดิ คันหูทีไร คนลุกทุกที
นั่นมันจมูกแล้ว
แม่จ้ายาให้หนูหน่อย
ร้องร้องเก่งฮะเนี่ย ไปเป็น
ไม่งั้นต้องคอยปั่นอยู่อย่างนี
ทำไมไม่มี
้
มีแมวมองมาให้ไปเป็นนักร้อง
แมวมาเลย ใครก็จะเอาอายุห้าสิบไปร้องอ่ะ
ร้องให้บ้านพักคนชรา
ขึ้นคอนเสิร์ตก็เป็นลม <laughs> ทรงมงมากเลยอ่ะ ชอบแคะรูจมูก
แล้วมันก็ไม่ค่อยหายใช่ไหม
ไม่มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ เป็นเชื้อราเปล่าวะ
อืม ไม่หรอกเพราะว่าตัวเองเป็นแบบ สมมติว่า
เขาเป็นไซนัสอะเกี่ยวปะ
เออเออใช่ ต้องต้องเอาพ่นพ่นบ่อยๆ ระวังระวัง
ชนให้ขาดสองท่อนเลย ออกมาดิ ออกมาดิเออ ไม่รู้จักกู แอ๊บแบ๊วตอนนี้ระวังไว้ก่อนรอดมาได้เพราะอะไรรู้ปะบอกแม่ตะเคียน ให้คุ้มครองมากับลูกด้วย บอกอากงกง เดี๋ยวก่อนคันอยู่นะ คันจริงมันคันอยู่ข้างใน คันหูทีไร คนลุกทุกทีลายออกใครจะเอากูวะเนี่ย เดี๋ยวคันนู่นนะคันนี่นี่
อีกหกร้อยเมตร เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลขสามสามศูนย์ห้า
คันจริงมันคันอยู่ข้างใน คันหูทีไร คนลุกทุกที แม่จ้าหายาให้หนูหน่อย ไม่งั้นต้องคอยเกาอยู่อย่างนี้ เฮ้ย เลี้ยวขวาแต่ไม่ใช่กลับรถใช่ไหม
ใช่เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลขสามสามศูนย์ห้า
จนไม่เหี่ยวแล้วยายเฮ้ยนี่มันอย่าบอกนะ เอาไปลงฆ่าสัตว์อะ
อ่ะไม่น่าจะซื้อน่าจะซื้ออ่ะสวัสดีค่ะ
ตัวเล็กแบบนี้คงไม่ใช่เลยนะ
FC วันนี้ดอกไม้เราดอกใหญ่มาก สงสารเพื่อนไม่มีดอก
เราไม่ใช่คนดอกค่ะ
อ่ะงั้นเราจะเอาดอกออกแล้วนะ
ดอกมาตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วคะ น่าจะตั้งแต่อายุสิบสี่ มีลูกไวนี่เราอะ
ฮะ ว่าอะไรนะ
มีลูกไวนะเราอะ
อุ้ยไปเอามาจากไหนข่าวลือทั้งนั้น
จริงเหรอ
อืม
ไข่ทิ้งไข่ขว้าง
อ่าใครก็ทำอย่างนั้น
มีลูกกี่คน
สิบสี่ก็ยังไม่มีประจำเดือนจะมีลูกได้ไงวะ
เอ้าจริงเหรอ
เออ
แล้วผัวมีกี่คน
ฮะ
ผัว พูดดีๆนะ
ขับต่อไปบนถนนหมายเลขสามสามศูนย์ห้าอีกสิบกิโลเมตร
ถ้าพูดไม่จริงนี่ อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ง่ายเลย เราไม่พูด คัน